องน้องตัวคือเก่าแหละพี่น้องคนขับรถขับลาคือเก่านะครับ
สวัสดีค่ะ
เรากำลังเดินทางนะครับพาลูกสายพูนผุนนั่งปุยโวยอยู่ผุนพี่น้อง
ได้ค่ะ
มากับผู้จัดการครบทีมคือเก่าพี่น้องครบทีมเด้อมือนี้เดี๋ยวถ้าทันยศทันยศกำลังติดตามมาเพราะทันยศติดธุระอยู่กำลังนำกุ่นมาพี่น้อง พาลูกชายไปอัดแล้ว มาให้กำลังใจครบทีมเลยน้องต่อน้องว่าว่าผู้จัดการฮาดีด
สวัสดีค่ะ
ใครใครอะ
ซื้อขนม
เออครบท
บ่กินีดอกแคบ
ม นะครับ พี่น้อง
ขนมอันนี้
เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยขอยตื่นเต้น ตื่นเต้น เป็นยังไงเนาะผู้เจักของผู้สิเขาของอาจตื่นเต้นบ
ก็รู้สึกแบบว่าวอร์มเสียงเบิดคืนล่ะค่ะพี่น้อง
่
เอาคนละ
แม่นหยัง
คะแล้วก็
คนคนละคนคนละคนคนละคน
เอา
คนละคนค่ะคนละคนค่
เอาแม่นติ
คนละคนคนละคนพี่
ะ
อ้าย
เอาเอานิ้วนิ้วใส่ขึ้นหลอก
ต้องไงไอ้เกตไทยมุ้งหมิว
อืม
พวกกุญแจมานำบ่ล่ะยาย
จังเหีย
บ่มีกุญแจหลอกตายเลย
ให้กำลังใจมาตาเห็นมาฝากเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้
สิก็ว่าอยู่
อ กำลังใจ ให้
ดาราสาว
ทีม มือนี่เอาให้เต็มที่ไปเลยมือนี่
เต็มเหนียว
เต็มเหนียวไปเลยพี่
โอ้เต็มที่จะมีกัน
เออ กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยเตรียมความพร้อม
มัน
เออ
มึงหลับตาก่อนมึงทางเลย
อดอดแอดแอด
รับตาแล้วพี่น้องล่าสุด ตั้งทำตั้งสมาธิก่อนกันเลยลูกรับตาสมาธิท่องเพียงไว้ในใจ มือนี้ก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดี ให้โด่งให้ดัง ให้เปี้ยงป้าง พี่น้องแฟนกับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็ดีเดิ
โอ้ ปังปุริเย่
เพิ่นตุ่มเพิ่นโฮมดีคือหยังนี่
เดี๋ยวฉันจะเข้าบิ๊กซีแล้วฉันจะไปเปิดคลิปอยู่ในบิ๊กซีใส่โทรทัศน์บอกเขาเปิดพร้อมกันเบิด
เออ
บิ๊กซีใส่
ทุกสาขา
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 บอค่ะ ต้องไปอันนั้นค่ะ
เออ
ที่ว่าจอฉันอยู่สยามนั่น
กำลังใจ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็
เห็นบ่
เศร้าได้สิ
นอนว่าสั่นนอนดีเดิพี่น้อง
เศร้า
นอนห้องใหม่เพิ่นนอนหลับฝันดี
เดือนหนึ่งถูก เศร้าเดือนหนึ่งถูกเลย
เออ
เอามันแพงจี
ให้กำลัง
แพง
แพงตัว
ใจ
ตัวเนาะ
เนาะทุกร้อยหนึ่งผู้ได้นั่น
ใกล้สิฮอดแล้วล่ะพี่น้อง ใกล้จะถึงห้องอัดแล้ว
ป้าป่า
เครื่องกำลังจะ take off
เอาคอน
landing
ขอเสียงเพลงกำลังใจจากกัน สาวเมืองเงินอุบลแน่สาวเมืองดอกบัวแน
สาวเมือง่ สาวเมืองดอกบัวบาน
เออ
เออยังเกาะ
ดอกบัวดอกหนึ่ง
สาวนาโคจร
เออ
จากเมืองอุบล
พี่ว่าจางไปนะคะ
เออ
เอาผู้จัดการขึ้นมาต่อ
ผู้จัดการกำลังหาขี้อยู่ว่าไปขี้ไหนเนาะ
ผู้จัดการไปต่อบ่ได้ว่าคั่นเนี่ย
เอ อสิไปขี้ไหนเนาะสิว่าตัว
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจให้ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ
นี่
ขึ้นสูงๆหน่อย
อุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ
บ่ได้ยินเสียงแต่รถข้างหลังเลย
ว่าฉันพบทุกกรณี
เอาให้ดีนะพี่อย่าไหลเด้อ
เสียอยู่ว่าพร้อม
เออ
เสียอยู่ว่าพร้อม
ขอเป็นแรงใจค่ะพี่น้องค่ะ
ขอเป็นแรงใจเป็นแรงใจให้ไผจ้า
ให้ตัวเจะของ
เอาว่าเป็นแรงใจให้ลูกชายว่าเป็นติ
ให้มานะค่ะ ให้มานะน้อยนะคะ
เอ อ
อัดเสียงวันนี้
เข้าห้องอัดแล้ว วันนี้วันที่รอคอยที่ทุกคนรอหลาย ๆ คนก็สิรอคอยคือจังเฮารอคอยแล้วเนาะบีดเนาะ เออ
คือพอสมัยเป็นบ่าวเนาะ
ก็ดีอกดีใจปลื้มปิติอยู่ดิ
ก็คือพอสมัยเป็นบ่าวไปอัดเสียงเด็กกี่แม่
เออ เอออาเสียงอย่างพี่
อาเจียงกบบ่
เออ
โอบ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 
ขอเป็นแรงใจ
อาเจียงกบลงยูทูบ
เป็นรถเยเอฟตีข้างหน้า
รอรอเบิ่งความสำเร็จของลูก
แม่นอยู่ว่า
ชายคือกันเนาะพี่น้อง
บ่แม่น
บ่แม่น
เนาะ
สองแปดเจ็ดศูนย์บ่แม่น
รถละ
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัย ถึงห้องอัดแบบปลอดภัยเด้อ ไปใส่มาใส่กับคุ้มครองลูกคุ้มครองหลาน
อันนี้คืออะไรอะ
วันนี้ให้เป็นวันที่ราบรื่นเป็นมือสันวันดี
คาเฟ่เหรอ คาเฟ่แบบแกล้งๆวะแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออ ดีใจเด้อเดี๋ยวนี้มานาเป็นหายใจซะมาพูดตอนเนี่ยเพราะว่า มันตื่นเต้นหลาย
ก่อนน้องอาแล้วโทรหาแม่ขอพร
เออ
โต โตเย็นเบิดเด
บ่ยินจะได้เปิดเอจำพุ่นน่ะ
จากจอด
ผ่อนแล้วเบอร์หนึ่งเออ
ต้น
นั่นล่ะผ่อนแล้วเรียบร้อย
พอแล้วบอก
อืม
บ้านเป็ดสพบ้านเป็ด
นี่ยังนี่ออกกุ้งเผา
โอ้ค่ะนี่เขาเจ้าขายโดนัทนี่เห็นบ่ฮ้อนๆอยู่อะวอ
ตากแดดฮ้อนเดี๋ยวเป็นอุ่นฮ้อน
ตากแดดจนฮ้อน
เนี่ยคุณ
ตากแดดฮ้อนเดี๋ยวเป็นอุ่นฮ้อน
ควันลุกบึ้มอยู่ในถุง
ทอดทอดตั้งแต่ปีใหม่พู้นเนาะทอดสิตากแดดย่างย่างแล้ว
เออ มันน่าเสียบตาก็เลยลืมตาเจ้าของซื่อดอกพี่น้องมันแสบตาไฟอันแสงจ้องตา
คือบ่ใส่แว่นตาไว้
เออ
อืม
แว่นตาว่าซั่นซื้อว่าซั่นเดะ หลายว่าซั่น
เออ
ตอนนั้นก็ซื้อแต่แว่นตา
ใหม่ไหมหอมหอม
เออนั่นล่ะเสื้อนั่นล่ะแล้วก็รับมาในพี่
เออมีฮอดปีกเนาะ
พี่ก็นอน พักผ่อน
วิถีเซเลบ
เออ ไปฮอดก็จวดจาดฟาดบึ้ม
เอ๊อะแม่นหยังล่ะสู
เอาผู้จัดการก็บ่ร้องมือจักหน่อยจำได้จักลอกบ่อันเพลงอันของน้องนั่น
น้องว่าจั่งใด
ผู้บ่าวผู้พานนั่นน่ะ
ผู้บ่าวผู้พานหอบเอาคำพอผู้บ่าวผู้พานเก็บเอา
ว่าหาขี้ลายเด้อ
เก็บเก็บมันวะ ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว
หนาวบ่คืออย่ามาสั่นแรงแท้พี่หนาวบ่พี่ พี่หนาวบ่
เวอร์ชันล้ำซิงค่ะ
เออ
ว่าเป็นหนาวเนาะสู่เสียงสั่นว่าซั่นบ่แม่นหนาว
เวอร์ เวอร์ชันคนละเวอร์ชันกับลูกชายเนาะ
เป็นเวอร์ชันหาว
เอาได้สำนีตี
ๆนี่
พลังเสียงเราเยอะๆดิ
ฮะ
พลังเสียงเรา
เออ
มานะ
อ่ะขวด
แล้วถือขี้บ่เราถือขี้บ่
อะไร
เอ็มจี
เราถือขี้บ่
เซา MG ได้แล้ว
ได้อยู่
มันเป็นคีย์ลำซิ่ง
เออ
เป็นคีย์ไม่ตายตัว
เอามีเพลงอย่างที่ มีเพลงอย่างที่ส่งกำลังใจอีกบ่ว่าเบิ่งกันนะผู้จัดการใกล้สิส่งมาพากวนก็สิฮอดแล้วเดิ
สิไปร้องเพลง
เพลงหยังก่อนอิหยังก่อนที่ว่าอั่น
อ๋อเขาทำไมปล่อยน้ำทิ้ง
ดอกบัวดอกหนึ่งอิหยังแหมมันร้องว่าจั่งใดก่อน
เพลงบัวพันธุ์แหม
เออ
พันวะดอกบัวดอกหนึ่ง บานมาแล้วหลายปี ดอกบัวดอกนี้ นั้นมีชื่อว่าบัวพันธุ์
บ่ต้อง
ได้รับ
เอาซื้อเจ้าของตัวเนาะไปสิบ่พันจั่งใด
ได้รับแรงใจจากแฟนจนปัจจุบัน สาวเดชอุดมคนนั้น
เนี่ย
ชื่อว่าบัวพันธุ์ทั้งโสนอแฟน
ก็บอกว่าชื่อฮาร์ดบี
เออ
ชื่อฮัตบีสโนเบล
ชื่อฮาร์ดบีสโนเบลตัวเนาะ
นะ
คิดนี่จะไปคอยขายขำข้างนอก
ขายขำอีหยังเนาะ
ขายเสียง
ให้กำลังใจบักหลาเนาะอืม
เจ้าแม่คลิปเลียว
จะไม่ได้ขายคำนี่ขายสวย
ขายสวยดิ
ขอกำลังใจเด้อพี่น้องเด
วันนี้ไงมัน้ระเบียบปิดปิดวงนี่
อมื้อนี้ก็ได้ใกล้ สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องสิฮอดห้องอัดแล้วพี่น้อง
นี่เคยมาเล่นอยู่เด้นี่
ครอบครัวนั้น
เป็นจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บักหลาเด้อนะครับน้องมานะเพชรบ้านแพงนะครับมื้อนี้เข้าห้องอัดแล้วพี่น้อง
มาอย่าง
วันที่ทุกคนรอคอยมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับขอให้ราบรื่นนะครับ
มาแล้ว อีตัวนั้น
พี่น้อง มื้อนี้ละจะเป็นจังใดกับพี่น้องกันรอเบิ่งมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมานะและทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้สากลเดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ไปแล้วติ
สวัสดีค่ะ.